สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้องมาทำสวนน้อยๆที่อยู่หลังบ้านของ Tukta เด้อค่ะ หลังจากที่ได้พรวนดินเสร็จไปเรียบร้อยที่ Tukta อัปเดตคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะฝนก็ตกลงมาสามมื้อสามคืนพ่อพี่น้อง ตอนนี้นะคะ แฟน Tukta เพิ่นก็เลยมาพรวนดินใหม่นะคะ เพื่อที่จะบ่ให้บ่ให้หญ้าเกิดหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า Tukta สิปลูกอีหยังแน่เนาะค่ะ พ่อบ้านก็พรวนดินเพิ่มอีกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ก็ได้ลงต้นพริกไปน้อยนึงแล้ว แล้วก็ ลงเนี่ยค่ะ sweet pea หรือว่า บ้านเฮาเอิ้นบักถั่วสีเขียวนะคะ ลงไประยะหนึ่งแล้วเนาะ แล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็สิมา ปลูกอันนี้ค่ะเนี่ย potato ซื้อมาแล้วมันเขาปงหากออกมา เดี๋ยวก็สิเอามาลงดินเนี่ยค่ะ ก็ละลงดินไปครึ่งนึงแล้ว แล้ว Tukta ก็เอาถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ไปปลูกแล้วฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะพ่อพี่น้อง ถ้าอากาศนี่อากาศกำลังดีแดดกำลังมาพ่อพี่น้องนี่ข่อยก็ลง ลงปลูกกันนี่ไปแล้วนี่อุ้ยพ่อพี่น้อง แม่นหยังนี่มึงมึง ว้ายข่อยปลูกกัน หมากฟักแมวหรือว่ามะละหวานไว้พ่อพี่น้อง อ้าวบ่แม่นกระต่ายมาอันขุดเอาของข่อยเบิ่งแหน่ อันนี้ข่อยซื้อมาจากห้าง มันบ่ป่องดิพ่อพี่น้องบ่คืออันพันธุ์ที่อันแอฟริกาใต้มันป่องขึ้นมาแบบนี้เลยดิพ่อพี่น้องอันนี้ข่อยก็ได้ทำการเอาลงดินไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เอารีบลงดินเพราะว่ากลัวเขาอยู่ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาลงดินไปเรียบร้อยมะละหวานนะคะ หรือว่าฟักแมวเนาะเดี๋ยวข่อยสิเอานี่ไปตัดออกให้เหลือแต่เมล็ดก่อน เพื่อสิบ่ได้มีอีหยังมาอันขุดของข่อยพ่อพี่น้องกระต่ายน่ะเขามากินผักข่อยเด้ โอเคค่ะ เดี๋ยวข่อยสิพาพวกหมู่เจ้าย่างไปหั่นอีก สวนน้อยๆอยู่หลังบ้านค่ะพ่อพี่น้องค่ะ แดดออกพากันดีใจ คนที่อยู่อเมริกาก็สิพากัน ออกมาทำสวนหาซื้อดอกไม้ <laughs> หาซื้อดอกไม้มาปลูก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ด green bean ฝรั่งนะคะ ยังไม่ได้เอาลงดิน เบิ่งแนวตัดหญ้าของ <laughs> ของสามีข่อย มีเล่าผู้เดียว ที่สตาร์ทได้นะคะสตาร์ทติดอยู่ผู้เดียว โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta สิไปปลูกกันมันอันนี้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะหรือ Tukta ก็ว่าสิไปเล่นบ้านหมู่นำมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปปลูกลงดินให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาขุด มาขุดแล้วเกาอันมันลงเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียวมันลงนี่เลยนะคะ เอามันที่มันงอกออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะเอาลงไปปลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำการถมดิน พันธุ์นี้อัน Tukta ไม่ค่อยชอบพันธุ์นี้เท่าไหร่นะคะ อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเวลาทำอาหารหรือว่าเป็น mashed potato จะอร่อยกว่า โอเคนะคะ เดี๋ยวจะขุด นี่นะคะ แล้วก็จะเอาหัวลงไปนะคะ หัวที่เขางอกออกมา เอาลงไปปลูกเลยนะคะ <laughs> สวนหลังบ้าน Tukta ก็บ่ได้แบบว่าพิถีพิถันอิหยังเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาดินพิเศษดินซอบมาใส่ค่ะ ก็ใส่ดินปกติอยู่หลังบ้านเลย นี่แหละค่ะ เป็นเมียฝรั่งบ้านนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สู้ชีวิตเอาเนาะค่ะ ปลูกผักอยากกินเองเนาะ เดี๋ยว Tukta ก็ไปซื้อพวกทักผักเอเชียมาไว้นำอยู่ค่ะ แล้วก็เมล็ดผักเอเชียบ่ทันได้หว่านก็หลายอยู่ค่ะ สามีบอกว่า อั่นเธอคือบ่ขุดลึกกว่านี้แหน่เพิ่นว่า โอ้ <laughs> มาขุดเองโลดเด้อซั้นดอกข้อยสิไปบ้านหมู่อยู่ซั้นดอก <laughs> โอ้ย สิไปบ้านหมู่หมู่โทรมาเอิ้นค่ะ หมู่อั่นคนไทยเรานี่ล่ะ ส่ำนี้เอาขุดส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะพ่อพี่น้องนี่ เนี่ย ขุดลึกหลายนานขึ้น <laughs> โอ้ยเพิ่นไปเอาอิหยังมาเจาะโอ้ยมึงไงส่ำนี้พอแล้วล่ะ โอ้ยพอๆปานกันล่ะพ่อพี่น้องมึงไงโอ้ยขอตะเล่าอยากเอา Can you show them the what do you have it there? โอ้โอ้มึงไงโอเค โอเคนะคะ Tukta ก็สิขอจบคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิฟ้าวปลูกเนาะค่ะ <laughs> สิไปธุระต่อเนาะ <laughs> จั่งใด Tukta ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจครอบครัวน้อยๆนี้เด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ Thanks for watching. See you next video นะคะ โอ้ยเห็นไหมเอาเอานี่เบิ่งนี่เพิ่นเจาะรูเดี๋ยวข่อยก็สิเอาอันนี้ลงนี่นี่ โอเค บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม